ก็เป็นขาวหางดำนะครับแหมมีเสียง มีเสียงกระตากนะกระตากที่บ้านมีเยอะ <laughs> กำลังจะสื่อว่าที่บ้านมีเยอะนะครับผม อ่าขาวหางดำนะครับก็แต่ ตัวนี้หนุ่มละหนุ่มมากเลย <laughs> นะครับผม อันนี้ก็เป็นชิวๆนะครับเป็นประเภทอ่าเลี้ยงเล่นก็ได้ <laughs> นะครับอ่าเดินเดินให้ดูหน่อยนะ ออกมานี่ดูมีเสน่ห์เลยนะฮะ ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน โอ้หน้าหล่อหน้าหล่อหน้าหล่อ <laughs> เพศเมียนะครับก็อายุอยู่ที่ประมาณ อ่าแปดเดือนนะครับผมเพศผู้ก็ประมาณ แปดเก้า เดือนนะครับผม อืมหนุ่มนะครับสีสันสวยงามนะครับผมหางดำเมี่ยมเลยนะฮะโอเคนะครับผมไก่แจ้บ้านลิกนะครับก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้จ้ะ โอเคจ้าบ๊ายบาย